กันอีกคันแล้วนะคะสำหรับรถ BMW นะ วันนี้ลูกค้านำรถมาให้เรา service
ใช่แล้วครับ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวจัดการของเหลวทั้งหมดนะคะอ่าเป็น
ใช่แล้วครับ
BMW X อะไรคุณต้า
เป็น X หนึ่ง ครับ
X หนึ่ง นะคะ
ใช่ F สี่สิบแปด
F สี่สิบแปด ลูกค้าบอกว่าขับขับมาแล้วก็มันมีไฟโต๊ะโชว์ว่าให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอาล่ะทีนี้แล้วก็มี
ใช่ครับ
ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์เพิ่มขึ้นมาอ่าเราเริ่มเล่าทีละเรื่องก่อนดีไหมว่าเริ่มจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับผม
ก็ตามระยะที่มันขึ้นเตือนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีในส่วนของตัวน้ำมันเครื่อง
ใช่แล้วครับ
อ่าลูกค้าเลือกเป็น
Liqui Moly ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็น้ำมันเครื่องเสร็จเนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ป่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเกียร์ดีกว่าตอนนี้กำลัง flushing อยู่
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ไอตัวน้ำมันเกียร์เนี่ยรุ่นเนี้ยคือมันจะถ่ายปกตินะได้แค่สี่ลิตรเนาะ
ค่ะ
ซึ่งไอสี่ลิตรเนี่ยมันจะไม่พอที่จะทำให้น้ำมันกลับเข้าไปใส่เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ถูกเปลี่ยนเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ
ตัวเนี้ยเราก็เลยทำการบอกลูกค้าว่าการจะเปลี่ยนถ่ายให้หมดเนี่ย flushing ดีกว่านะครับ flushing คือเราจะดึงน้ำมันเกียร์เก่าเนี่ยออกมาให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ออกมาให้หมดให้เยอะที่สุดเนี่ยครับเพื่อจะทำการใส่น้ำมันใหม่เนี่ยให้ระบบเนี่ยมันใหม่ที่สุดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันใหม่ว่าทุกๆสี่หมื่นโลเรามาถ่าย
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันภายในเกียร์เนี่ยมันก็จะเริ่มใหม่เกือบเกือบหมดแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ส่วนของน้ำมันเกียร์นะแล้วก็ตรวจเช็คเพิ่มเติมก็มีน้ำมันเบรกนะครับ
อ่า อ่า ค่ะ
น้ำมันเบรกเนี่ยครับน้ำมันเบรกก็เขาเรียกว่าอะไรมีความชื้นนะครับเกิน
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์
น่า
ก็ต้องเปลี่ยนนะครับอยู่แล้วใช่แล้วก็กรองแอร์นะครับกรองแอร์ไม่ไหวแล้วนะครับกรองแอร์
ค่ะต้องเปลี่ยนค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่ใช่คาร์บอนนะ อันนี้ที่คือต้องเปลี่ยนค่ะ
ใช่ กรองแอร์นี่ของใหม่นะ
อันนี้ของใหม่แล้วก็กรองอากาศอ่า
กรองอากาศกรองอากาศนี่เป็นฝุ่นเลย
โอ้ ค่ะ โอเคอันนี้ก็คือเราจะต้องดำเนินการเปลี่ยน
<laughs> นี่ครับ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ
ใช่แล้วครับ
เพื่อเขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งานของรถประสิทธิภาพของรถ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งตัวน้ำมันเกียร์เนี่ยสำคัญ
ใช่ครับ
เราเจอหลายเคสเลยที่ไม่ได้ฝัด
นี่ครับ
เอาละเป็นไงบ้าง โอ้โห อันนี้คือน้ำมันเกียร์เก่า อันนี้เป็นเครื่องนะคะ
ใช่น้ำมันเกียร์เก่า
ที่เราจะดูดฝั่งนี้เขาจะเป็นน้ำมันเครื่องปล่อยน้ำมันเกียร์เก่า
อันนี้สีน้ำมันเกียร์ใหม่ ใช่
แล้วก็เป็นน้ำมันเกียร์ใหม่
ใช่ลองดูเห็นไหมมันต่างกันมากๆเลยนะครับ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งถ้ารถที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วคนนี้ไม่ก็ตีไปแสนโลเนาะ
ค่ะ อ่า
ลูกค้าบอกไม่เคยทำเลยเนี้ย
ใช่
เราก็จะใช้วิธีการ flushing เนาะมันจะเขาเรียกว่ามันรถไม่ได้มีอาการอะไรนะครับก็คือเราการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้มันใหม่ที่สุดให้ไอ้ฝั่งเนี้ย
ค่ะ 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 เป็นการยืดอายุ อืม
ใช่ให้ฝั่งเนี้ยมันใหม่ใกล้เคียงเข้าฝั่งนี้
มันแดงเหมือนกันอย่างนี้ อ่า อ่า ใสมันจะเป็นสี
ใช่
มันจะแบบแดงแดงใสๆเนาะคุณต้านะ
เป็นเหลือง
เหลืองแดงใสๆแหละ
จะประมาณเนี้ย
เนาะ โอเค
แต่เราก็บอกไม่ได้ว่าคันไหนจะใช้กี่ลิตรนะเพราะว่า
ค่ะ นี่เนี่ยเริ่มแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นปะตอนแรกมันจะดำๆนะ
ใช่
แต่ตอนนี้เริ่มดีแล้วเห็นไหมเนี่ยค่ะเริ่มแดงงี้อืม
มันมัน ขึ้นอยู่ใช่มันคือจะมันจะขึ้นอยู่กับ
เริ่มใส
ของแต่ละคันเนาะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นก็ใช้ประมาณอยู่ที่แปดลิตรไปก่อนนะครับแปดลิตรแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปจน
ค่ะ ค่ะ อ่า
จนเอาเป็นที่พอใจอ่ะจนลูกค้าพอใจถ้าลูกค้าว่าอยากให้ใส่เลยเหมือนใหม่ก็ไม่มีปัญหาเราก็เติมได้เรื่อยๆทีละสี่ลิตรสี่ลิตร
ค่ะ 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 อ่า ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ก็จะเป็นประปะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ฝากไว้ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นละปีอะไรก็ตามขอเป็นรถยนต์นะ ถ้าเกิดสนใจอยากจะให้เราดูแลฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์อย่างนี้ ติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้ได้เลยหรือถ้าคิดว่ารถยังระยะยังได้อยู่แล้วรถยังไม่มีอาการอะไร
ใช่ครับ
ก็สามารถนำรถมาให้เราตรวจเช็คพร้อมกับตอนที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณค่ะ
ครับผม